เสร็จแล้ววันนี้เราเบิ่งดูพี่พี่น้องพี่ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้ว่าสิมารีวิวนะครับ สุดขายของครับ สุด กุ้งอบวุ้นเส้นว่าซั่นอันนี้ครับ แพ็กเกจเพิ่นสวยมากเลยครับนี่ กุ้งอบวุ้นเส้นครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่มื้อนี้ว่าสิมาลองรีวิวเบิ่งแล้วก็ ผมสิเฮ็ดขายนำนะครับ ชุดละสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทนี่ครับชุดหนึ่ง จับห่อนี่ก็ได้ดอก ชุดละสามสิบห้าบาทนะครับข้างในมีอหย่างแหน่เดี๋ยวมาเบิ่งครับข้างในมีอหย่างแหน่ อ่า ก็สิมีเส้นนี่อันนี้ตัดไว้แล้วครับเส้นนะครับผม แล้วก็น้ำซอสน้ำซอสนะครับ น้ำซอส มีสองอย่าง คือในยุคยุคนี้ยุคอยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่เป็นแต่เฮ็ด เฮ็ดลองกินเบิ่งครับผมผมว่าบ่ต้องออกไปกิน ทางนอกปลอดภัยครับช่วงโควิด นี่นะครับกุ้งมันหมูขิง กระเทียมขึ้นฉ่ายนะครับพริกไทยเม็ดนะครับผมเตรียมไว้เบิดแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปรีวิวเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดกินวิธีใด อันดับแรกอันดับแรกครับ ปาดก่อนนะครับเพิ่นดีดมันมีวุ้นเส้นมานำครับบ่ต้องไปหาซื้อยากๆ อ่า วุ้นเส้นนำ อ่า แช่เส้นก่อนครับพี่น้องอันดับแรกจัก ห้าเจ็ดห้าถึงเจ็ดนาทีนะเจ็ด ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ เพราะว่าห้านาทีเนี่ยนะจะพอดี เนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าเตาแล้วครับว่าเป็นยังไง ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเตาเลยครับ ครับผมบัดทีนี้เราสิมาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งน้ำมันกะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับผู้ใดมีเนยก็ใส่เนยครับผมอันนี้เราใส่ไปจักหน่อยก็พอ ใส่ดอกน้ำมัน เออนี่นี่ผัดไปก่อนครับผม อันนี้เฮ็ดตามความเข้าใจผมเด้ เชฟบ้านๆครับ เอาน้ำซอสนี่ครับน้ำซอสที่เขาให้มานะครับผมใส่น้ำที่เขาเตรียมไว้ครับผม ถ้วยน้อยนึงละไว้พี่น้อง เนี่ยถ้วยน้อยไหมครับนี่ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าผัดหอมแล้วใส่ลงไปครับ นี่ลองเบิ่งดูเป็นยังไงอึ๊บอันนี้บ่ได้ใส่อย่างนะครับนี่ บ่ได้ใส่เครื่องปรุงบ่ได้ใส่อย่างเลยอันนี้คือซอสสำเร็จมาเลยครับ นี่ ครับผม เร่งไฟให้ร้อนเดือดๆจักหน่อยครับ บัดนี้สิเอากุ้งลง โอเค กุ้งลงครับ โอ้แม่นกุ้งบ่ตายพี่น้อง บ่ตายก็ออกครับ ผู้ใดมีเนยก็ใส่เนยครับผม โอเคพริกไทยหน่อยครับ น้อยเดียวครับ ทุบจักหน่อยก็ได้แล้วครับบ่ต้องใส่เป็นเม็ดกัน ผมย่านลูกผมมันเข่าเขียวก็เลยใส่เป็นก้อนไปเลยทีนี้เส้นครับผมเส้นนี้แช่น้ำนะครับแช่จนอ่อนครับผม แช่จนอ่อนครับเนี่ย ผู้ใดกับผู้ใดนะครับบัดนี้ เร่ง เร่งไฟห่อนจักน้อยครับ เอาเส้นลงครับผม จักน้อยนะ ครับ ฝาหม้อปิด นี่ สีสันน่ากินครับโอ้จังแท้ เอ๊บ อ่าบัดที่นี้เอาตัวนี้ลงครับชีซุกแล้ว อ่ะอบอีกนิดนึง ครับผมเสร็จแล้ววันนี้เราเบิ่งดูพี่พี่น้องพี่ โอ้ เนี่ยมาเบิ่งดูมาซิมซิมรีวิวครับอันนี้ไม่ได้ใส่หยังเลยให้บอกอีหลีครับใส่แต่ น้ำซอสที่เขาให้มากับเส้นครับเส้นพี่น้องผมบ่อยากบอกว่าเส้นเขาเจ้าเหนียวเหนียวไหม อืมเส้นเหนียวเหนียวพี่น้องดู มันสุดยอดเลยเด้ผมว่า เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งเด้ซิมเส้นก่อนดับแรก โอ้ มือสั่นพี่น้อง มือสั่นมือสั่น โอ้ยมือสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เส้นเหนียวพี่น้องเส้นเหนียวอีหลีเด้ ผมว่าเราก็ เส้นเหนียวเนี่ยมันดีอย่างนึงมันบ่ได้ ท้องเฮ็ดมันบ่เปื่อยมา นี่ นี่พี่น้อง อืม แซ่บเด้อ ผมอยากอยากให้ลองครับพี่น้อง ต้องลองเสื้อผมหลายก็บ่ได้ดอกเสื้อบ่ได้ ต้องไปลองแต่ว่าถามว่ารับประกันว่าแซ่บครับ อ่าต้นทุนห่อหนึ่งครับสามสิบห้าฝากพี่ฝากน้องไว้หนึ่งสามสิบห้าบาท ว่ามันต้นทุนราคาขายสามสิบห้าบาทครับ สามห่อร้อยพี่น้อง สามห่อร้อยส่วนกุ้งนี่บ่ได้รวมเด้อยากได้หน่อยได้หลายไปซื้อเอาตลาด แซ่บครับสองอย่างก็แซ่บได้พี่น้อง นี่ครับใบนี่ครับผมฝากเพิ่นไว้น้ำครับ อ่ากุ้งชุดกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับร่ำรวย อบวุ้นเส้นครับพี่น้องแซ่บเดี๋ยวผมจะ แซ่บ แต่ว่าต้องซื้อไปซิม เพราะว่ารสชาติมันอยู่ใน เขาสิวางได้ล่ะมาตรฐานเลยไหม อืม แซ่บพี่น้อง หลายคนนี่ถามว่าคือบ่กินกุ้งวะสิกุ้งอบวุ้นเส้นเพราะว่าเส้นมันแซ่บกุ้งไว้ที่หลังแต่กุ้งก็ เฮ็ด ทั่วไปมันก็ มันแซ่บไปแล้วล่ะมันถือน้ำซอสไปแล้ว เพื่อจะเอาจาน <laughs> เสด็จ แซ่บครับแซ่บ ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำครับ อย่าลืมนะครับเด้อนี่ ย่ำครับย่ำ สามสิบห้าบาทครับ ตอนนี้มีอยู่ในเพจผมก็มีครับ เพจของต้อนครับจะลงมานี่ ในข่าวกูว่าก็จะลงมือนี้นะครับพี่น้องฝากในเด้อฝากอุดหนุนผมเนี่ย เห็นพี่น้องขายของกะ ก็เป็นตะม่วนนะนะก็เลยว่าอยากขายน้ำหาแนวมาขาย ฝากพี่ฝากน้องต้อนต้อนไว้น้ำครับผม ติดต่อผมได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ ให้เบอร์โทร ให้ไลน์ให้เฟซบุ๊กคอยถามไทยกันมาราคาเท่าใด ซื้อจังใดไปจังใดคอยถามกันนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องมือนี้ลาไปก่อนครับ แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง